สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่26มิถุนายน2565นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่26มิถุนายน2565นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิชัยชออะจรบุญนะครับพิกัด127ปอนด์นะครับคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมพิกัด105ปอนด์นะครับคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือทองพูนสจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือฤทธิ์นาคาอบจ นครพนมนะครับพิกัด116ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรดำเพชรเกียรติเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแป๋งนกเขากม11พิกัด132ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัว 100% นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับสำหรับแฟนมวยท่านใดกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเล่เจ็ดสีนะครับโทรศัพท์โลแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 2565 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าไดมอนด์98นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิชัยชออะจรบุญนะครับหรือว่าเพชรอาวุธหรือว่าสิงห์มณีนะครับพิกัด127 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษนี่ก็เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับวัย 20 ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับของรัดมัดตีนะครับแข็งเก่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็มาเป็น2รองใครแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศก็ดูว่าจะดีกว่าแล้วก็ได้เปรียบนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษนะครับมีชนะน็อกยก3เพชรบัวขาวนะครับช่องจอมพาซ่าที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรพิชิตเกียรติจำรูนที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรพลังชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ที่ช่อง74นะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะไป2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิชัยนี่ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวัย19 ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโชคสอโชคมีชัยนะครับโดยมีทางด้านเสียตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีพลตำรวจตรีเฉลิมพันธ์อาจระบุญนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเพชรวิเศษนี่ก็เป็นมวยขวานะครับประเภทสูงยาวเลยเข่าแหลมเปิดเกมของรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดหนอกหมัดศอกส่วนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี่จะไม่ค่อยจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนเอ็กซ่าสอจารุวรรณนะครับที่ลุมพินีสตูดิโอหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนมรกตแดงสอเดชพันธ์ที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับช่างทองเอ็มยุเด่นที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะไป2ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟต์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิชัยนะครับดูว่าจะได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงนะครับเป็นมวยเพศรูปร่างดีชกกับใครจะไม่ค่อยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องสีเสื้อเรื่องบรรยากาศอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับแต่เมื่อมาดูเวทพิกัดนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงก็จะได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ชกไว้120ไม่ต่ำกว่า125ปอนด์นะครับ26 126 127ปอนด์ชกอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรวิชัยนี่หลังๆนี่ก็ชกไม่เกิน122ปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ต้องมาชกที่127ปอนด์ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษจะดูได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับแล้วก็วันนี้ได้เปรียบเรื่องสีเสื้อเรื่องบรรยากาศด้วยนะครับวันนี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับเวทดูดีกว่าแล้วก็มวยในสายของทีมงานคนจัดด้วยบรรยากาศก็ดูได้เปรียบวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรวิชัยชออาจจะระบุญไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่เปิดหัวมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับ มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับมินิฟลายเวท105ปอนด์เวทีช่อง7สีนะครับแชมป์เส้นนี้เดิมทีจะเป็นของทางด้านยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับฝ่ายล่าสุดยอดบัวงามนี่ชก112ปอนด์แล้วนะครับเท่ากับว่า105ปอนด์นี่ยอดบัวงามไม่น่าจะทำอยู่แล้วนะครับจึงต้องสละเข็มขัดเส้นนี้ไปนะครับทำให้เข็มขัดเส้นนี้ว่างลงนะครับจึงเป็นสิทธิ์ของคู่นี้นะครับมาได้ชิงเข็มขัด105ปอนด์เวทีช่อง7สีนี้แทนนะครับ มาเริ่มกันที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงนะครับก็คือเพชรชริตนกเขากม11นะครับหรือว่าเมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับหรือว่าเดวิดหมอทัศนัยนะครับพิกัด105ปอนด์นะครับคู่นี้ได้สิทธิ์มาชิงแชมป์นะครับ105ปอนด์ที่ว่างอยู่ที่ช่อง74นะครับถือว่าเป็นความโชคดีของทั้งคู่เลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย16ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีทางด้านเฮียเบี้ยวนะครับสอบตทองอินแม่นสอนนารานะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีเสี่ยนกเขานะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับทางด้านเพชรฤทธิ์นี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนนะครับค้ำแทงดันแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายฟอร์มสดด้วยนะครับร่างกายดีหลังๆนี้ยังสะกดคำว่า แพ้ไม่เป็นเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์ก็มีชนะคะแนนสภาเพชรสิงห์สมัยที่เวทีลุมพินีหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนคมเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนพุทธน้ำดื่มหมี77ที่ช่อง74นะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับก็ดูว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคานะครับชื่อเก่าก็คือเดวิดมอทัศนัยนะครับเป็นนักชกจากนครพนมวัย 23 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมอทัศนัยนะครับโดยมีทางด้านสทหมูทัศนัยรัตนวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนบวรสิริคุณากรกุลนะครับประธานที่ปรึกษานะครับนายกอบจ.จังหวัดนครพนมนะครับให้เจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับแก้วนาคานี่ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องหนักแรงเปิดเกมตีนหน้าแรงนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงนะครับหลากหลายไฟหลังๆนี่มาชกไว้ที่ช่อง7สีไฟล่าสุดนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยแล้วก็เข้าตาเซียนเลยนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหลากหลายเลยมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับแล้วก็ฟอร์มก็สดไม่แพ้กันด้วยนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังครับมีชนะน็อกยก2เหลี่ยมเพชรน้อยสิทธิ์บอลสกลนะครับที่แม็กซ์สเตเดียมนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนไม่ต้องการเศษใจนะครับสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ไปชกชิงแชมป์มวยไทยสมัครเล่นกีฬาแห่งชาตินะครับที่ศรีสะเกษเกมนะครับแล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้ด้วยนะครับก็ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดานะครับเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นกีฬาแห่งชาติที่ศรีสะเกษเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมาวาดลวดลายในเวทีเมืองกรุงที่ช่อง7สีในไฟล่าสุดถือว่าเข้าตาเซียนเลยนะครับชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรที่ช่อง7สีในไฟล่าสุดด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ก็สดไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะไฟสุดท้ายชกไว้ที่ช่อง7สีนี่เข้าตาเซียนเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการชิงแชมป์ว่าง105ปอนด์มินิฟลายเวทช่อง7สีนะครับความสูงความยาวนะครับกระดูกไว้ในเวทีเมืองกรุงก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์นกเขากม11นะครับแต่ว่าอาวุธหลากหลายหนักแรงเปิดเกมชวนทะเลาะนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับโดยเฉพาะฝ่ายสุดท้ายนี่ชกไว้เข้าตาเซียนเลยนะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับหรือว่าเดวิดมอทัศนัยนะครับอาจจะสั้นกว่านิดๆนะครับแต่ดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับโดยเฉพาะหมัดศอกนี่ออกได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับวันนี้ น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากม11ไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดมินิไฟเวท105 ปอนด์ช่อง7สีมาของได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมครับ มาต่อกันที่คู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือทองพูนสจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือว่าเพชรปตอหรือว่าสิทธิพนันเชิงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมนะครับหรือว่าชื่อเก่าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับพิกัด116 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับทองพูนนี้ก็เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับวัย 25 ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับโดยมีทางด้านสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับทองพูนนี้เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงต้นๆนี้อันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแล้วก็เก๋ากระดูกดีชกมานานแต่ว่าช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มเริ่มที่จะตกๆไปนะครับดูว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับทองพูนก็มีแพ้คะแนนลักเอราวันที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนจอร์จคาราบาวที่ช่อง7ล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนกฤษณชัยรองสมัครอบจอุดรที่จังหวัดลพบุรี3ฟอร์มหลังนี่ แพ้ไป2นะครับแล้วก็ชนะ1ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคานี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่มทัศนัยนะครับโดยมีทางด้านสทหมูทัศนัยรัตนวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีทางด้าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนบวรสิริคุณากรกุลนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านฤทธิ์นาคานี่เป็นมวยขวาครบเครื่องตีนหน้าแรงวงในปั้มตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงนะครับบูสู้ดุดันหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฤทธิ์นาคามีแพ้น็อกยก4นะครับสกลผัดโชติบางแสนที่ช่อง7หลังจากนั้นนะครับ ชนะน็อกยก4ดีเซลน้อยรัตนพานุที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยก3เพชรน้องเนยนกเขากม11ที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้1ไฟต์นะครับแล้วก็ชนะไปถึง2ไฟต์เลยนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่เรื่องกระดูกมวยชื่อมวยนี่ทางด้านฝ่ายแดงมาก่อนนะครับทองพูนสจเล็กเมืองนนท์นะครับแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ต้องบอกว่าเสียเปรียบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาดูว่าช่วงหลังๆนี่สภาพร่างกายดูได้เปรียบนะครับชื่อมวยมาที่หลังก็จริงแต่สภาพร่างกายดูดีกว่านะครับการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับดีกว่าปลายๆนะครับวันนี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างทองพูนสจเล็กเมืองนนท์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่รองคู่เอกมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้100%นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าไดมอนด์98นะครับหรือว่าสอสง่าการช่างส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแป๋งนกเขากม11นะครับหรือว่าแจ็คนกเขากม11หรือว่าลูกมะขามหวานนะครับพิกัดก็คือ132ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 27 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเสเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการเจียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเพชรดำนี่มวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมชวนทะเลาะต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกคมกระแลกกาสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับบูสู้ดุดันนะครับนาเสือบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นมวยในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรดำก็มีแพ้น็อกยก2นะครับวรพลเกียรติชัชนันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนก้องเกียรติทพันธ์49ที่ช่อง7นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ที่ช่อง7สี3ฟอร์มหลังนะครับแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไปถึง2ไฟเลยนะครับถ้าชกที่ช่อง7สีนะครับจะทำได้ดีเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรดำนะครับเหมือนชกในบ้านครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแป๋งนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัย 25 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับมีทางด้านเฮียเบี้ยวนะครับสอบตทองอินแม่นสอนนาราเป็นหัวหน้าคณะและก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสียนกเขานะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับแป๋งนี้ก็เป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเลยเข่าแหลมดักเตะดักแทงนะครับของคอกดตีเด้งตีมาศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแป่งก็มีแพ้คะแนนเพชรดำพอเจริญแพทย์ที่เวทีลุมพินีหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนสกุลชัยปบวรเดชที่ช่อง7สีนะครับวันนั้นหมด5ยกนี้ก็คู่ขี้สูสีนะครับชูไหนก็ได้นะครับแต่ว่ากรรมการชูไปที่สกุลชัยนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับไปเอาชนะคะแนนสกุลชัยปบวรเดชที่ราชดำเนินนะครับแก้แค้นได้สำเร็จนะครับวันนั้นได้นับไปก่อนต้นๆก็เลยประคองตัวเอาชนะคะแนนแก้แค้นได้สำเร็จนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้ไป2ไฟต์นะครับแล้วก็ชนะ1ไฟต์ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าเรื่องรูปร่าง ร่างกายได้สูงได้ยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับแป่งนกเขากม11นะครับดูว่าได้สูงได้ลอยได้ยาวกว่านะครับชกกับใครนี่จะไม่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างครับเพราะว่าเป็นมวยรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะลอยกว่าจะสูงกว่านะครับแต่ว่าเรื่องสีเสื้อเรื่องบรรยากาศนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกตเพชรแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยชกที่ช่อง7สีแพ้ยากนะครับชกที่ช่อง7สีจะทำได้ดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็แพ้ยากด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรอาจจะดูสั้นกว่าเตี้ยกว่านิดๆนะครับแต่ว่าเรื่องสีเสื้อเรื่องบรรยากาศนะครับก็ดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านแป๋งนกเขากม11นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่เอกนำรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทกาดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ